ละลิพัทน์มเบองแปดแบัดนี้เป็นครั้งที่43ตรงกับวันที่22เดือน1268ข้าพเจ้าลัลิพัท์ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระกวังปฏิเถระเจ้า องหลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพพลพระรันาตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมรดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอัน,วนควรแก่การสวดสัตยายมนต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาลสุอัต,ตาคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมังมุนีราชัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจัลูเปคิริสิขละลัตเตจันตลิเควิมาเนทีเปล,ะะเลัตเถจักขามีตะรุวะนักหานีเกหาวัตุมพิเขตีปุมาจายันตุเทวาชาละทะละวิสเมยักกะคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวะลวัจณังสาทโมมีสุนันตุธรรมมสะวนา,าการอัยัมปะทันตา ธรรมมสวนาการอายยมพัทันตาธรรมมสะวนาการอายยมพัทันตาบทส่วนน้มการสิทธิคาถานโมตัสสะพระควะตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทส่วนสัจจการยาคาถานาทีเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหนตุสัพทา นาทีเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสโสติเมหนตุสพัพพทานาทีเมสรนังอัญญสังโกเมีสรนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสโสติเมหนตุสพัพพทาบทส่วนมหาการลุนิโกนาโถติอาทิก <c oughs> าคาถา มหาการุณิโกนาโถอาทายะสัพพปานินางปุเรตวาปานมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหตูสัพผูปัตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปานมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหตูสัพผูปัตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปานมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหนตูสัมผูปัตวา บทสวดมหาสมัยสดเอวามสูตังเอกังสมยังพระกวาสเกสูวิหารติกติแล้ววัตถุเสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนัสัตทิงปัญจมาเตหิพิขุสเตหิสัปเเหวะอารหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันิปติตาโหติพระกวันตังทัศนายะพิขุสังคัญจะอัตโขจะตุนางสุทาวาสกายการัง เทวานางเอตัทโหสิอัญโขภะวาสเกสุพิหารติกะเบลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนัสติงปัญจมเตหิพิขุสเตหิสัพเทหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาหุนติภักควันตังทัสสะนายพิขุสังคันจะยานูณะมยมปิเยนะภักวาเตนุปะสังกเมยามะอุปะสังกมิตวาภะกวาโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอตโกตา เทวตาเสยยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสัมบินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาสีสุเทเวสุอันตระหิตาพระกบโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระกวนตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัจถังสุเอกามันตังทิตาโกเอกา เทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตะหะอิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปาลาชิตะสังคัติอัทโกอปลาเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะพิกโวสมาถังสุจิตังอัตโนอุชุกมังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันธิตาติ อัตโคอ布拉เทวตาพระกวโตสัน hmm. ต oh <c oughs> um so ิเกอิมังคาถังอภาสิเศตวาขีลังเศตวาปาลิทังอินทักีลังโอหัดจะมามีชาเตจันเตจลันติสุทาวิมาราจะขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโกอ布拉เทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายยงปาริปูเรสันติติอัตโกพระกวาพิขูอมันติสิ เยปุเยนะพิกวีทัศสุโลกทาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตาถาคตังทัศนายะพิกุสังคัญจะเยปิเตพิกวีอหิสุงอัติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควานตานังเอตะปะลมาเยวะเทวตาสนิปติตาอาหิสุงเสยะถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตพิกวีพิกเวพระวิสันเตอาณาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะ พระขวันตานางเอตัปละมาเยวะเทวตาสนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะัละหิอาจิคิามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตตยิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทศิามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาตาสาธุกลงมณสิกโรดะภาสิสามิติเอวันพันเตติกโกเตพิขูพระขวาโตปจัโสสูงพระขวาเอตะัทะโวจะ ิโลกมนุษย์กัดสามิยะทะภูมิมาตัทสิตาเยสิตาเคริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิงหวาสาลีนาโลมาหังสาพิสามพูโนโอทาตามะนะสาสุทาวิปปสสามะนาวลาปิญโยปจจสเตยัตวาวันเกวันเนกาปิลวัทเวตตโตอมาตยิสัทธาสาวกิสสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจัตตาปะมะโคลงสตวาพุทธะสสาสนังเตสามปาตุระ ภูยานางอมนุสานะทศนังอเปเกตสตมทัขุงสหัสาังอทะสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานมัทสงอเปเกนันตมาทขุงที่สาสภาภูตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเวโยหังกิตยิสามิคิละหิอนุปุปภโสสตะสหัสาวยักขาภูมา กาปิลวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสิโนมโมทานาภิกรรมงภิกุนังสัมมิติงวานางชาสหัสาเหมวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสิโนโมทามนาอภิกรมมงพิกุนังสัมมิติงวานางชาตาคีลาติสหัสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสิโน โมทัมนาอภิการมมงผีกุนังสมิติติงว่านางอิเจเตโสละสัสหัสายักขานานาตวันิโนอิทิมัโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทมมนาอภิกรมมงผีกุนังสมิติติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทมมนาอภิกรมมงผีกุนังสมิติติงว่านางกุมพิโลราชาคหิโกวีปุลสานิเวสันนังพิญโยนังสัตตสหัสางยคขานัง ยิลูปาสติกลุ่มพิโลราชาค้าิโกโสปาคาสมิติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาทัตละโถปัสสาสติกันทพานางอธิพติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระหโวอินทนาามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกามงพิขุนางสมิติงว่านางทัาขีนันจะที่สังราชาวิลลโหตปะสาสติกุมภันธานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระหวอินทนาามามหาภรา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสสิโนมดามมานาอภิกรรมองกุณังสมิติงว่านังปัชฉิมันจะที่สังราชาวิรุปปโกปัสสสตินาการนังอธิปฏิมหาราชายสาัสสิโสปุตปิตาสะพระหาโวยินท่านามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสสิโนมดัมมานาอภิกรรมองกุนัง สมิติงว่านางอุตลันจะที่สังราชกุเวโลตปะสาสติยักานังอธิปติมหาราชายัสสัสิโสปุตติตาสะพาหวอินขานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิการมงพิกุนังสมิติงว่านางปุริมาที่สังทัตตาลโถทักขีเนนาวิรุณหักโกปชิเมนาวิรุปโภกุเวโลอุตลังที่สังจตโลเตมหาราชาสมัตาจตตโลทิสาทันทะามานาอังสุวันีกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนตาสาอาคูวันจานิกา สัทธามายากูเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทานโกามาเสโทจะกินนุมันทูนิมันทูจะปานาทโอปะมันโยจะเทวาสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโหนโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวะติมพรูสุริยะวัจจะสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราจูพิโมทมานาอภิกามุพิกูนางสัมมิติงวันนางอัตาคูนาภาษา นาคาเวสาราสหาตัชกากัมพลาัสาตาลาอาคาอาคูปายาคะสาหายาติภิกยาโมนาทตลาลัทธาจักอาคูนาคา as as ah so ยาสัสินโนเอลาวันโนมหานาโกโสปาคัสมิติงวนางเยนาคาลาเชสาหาสสหะลันต,ติทิพาทิชาปกขิวิสุทธาจากักโขเวหายาสาเตวานามชาปปตตาจิตาสุปนาอิติเตสะนามังอาภายนตะทานาคา ราชานมาสิสุปนนโตเขมมะมากาสิพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปวะหายนตานาคาสุปันาสารณะมังสงส์ชีตาวาชิลาหะาเถนะสามุทางอสุราสิตาพาตาโลวาสะวัตเตอิทิมโตยะสัสสินกะละกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาวิเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทนโมจิสหาสันตัญจะพรลิปุตานางสัพเพเวโรจานามกาสันนายตวาวาเลิงเสงนางลาหุพระธรมุปปาฆะมงสมโยธานิ พัทันเตพิกุนางสามิติงว่านางออาโปจะเทวาเปัทวีจะเตโชวาโยตทาคามงวลุนาวลุนาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหเมตตาการุณากายิกาตาอาคูเทวายะสสิโนตาเสเตทัสตากายาสเพนานะตาวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันาวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกรมงพิกุนางสามิติงว่านางเวทูจะเทวาสหรีจะัสมาจะ ทูเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนางวาสโวเศโถสกูปะฆาปุรินทัโตทาเสติทัสสทากายาสัพเพนานะต่วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสินโนโมทามนะอภิกรรมุงพิกุลนางสัมมิติงวานังอัตคูสหภูเทวาชะละมักคิสิขาลิวาอาริทกาจะโรชาจะอุมมาปุภะ นิพาสีโนวัลุนาสหธรรมาจะอจุตตาจะอะนิชากาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสีโนทัศเ,เตเตทัาสาธากายาสภีนานะตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสะสีโนโมตัมานาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวานางสม,มานานมหาสม,มานานมานุษามานุสุตตมาคิธาปัทุสิกาอาคูอาคูาคมโนปัทุสิกา อาทคูะระโยเทวายจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปารคาอาคูเทวายสัสิโนทัศเตทัสสัทธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสิโนโมดามนาอภิกรมงพิขุนางสมิติงวะนางสุกาการุมหาอาุนาอาคูวิานาสาสหโอทาตาไคหะปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหารัคาชามิสกาจักยัสสศิโนท่านายังอาคาปัชโนโยทิสาอภิวัสติ ทัศเตทัสสัธากายาสเพนานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสินโนมัทมาณะอภิกามงพิคุณังสมิติงวนางเคมิยาตุกสิตายามากัตกาจจะยัสสินโนสัมพิตาการามาเสรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะราตินโนอาคูอาคาคูปรลานิมิตาทัศเตตัสสทธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนมธทมาณาอภิกามงพิกุนังสมิติงวนาง สัทเทเทเทวานิกายาสเพนานะตวันนิโนนามันวเยนะองคัรฉงเยจันเยสัทิศาสหะป <c oughs> วุทธาชาติมะคีลังโอคาตินนามะนาสวังทักเขมโมคะตาลังนาคังจังทังวะอสิตาติตังสุพมาปะลมะโตจักุตาอิทิมะโตสหสัสนังกุมารโอติโสจักโสปาคัสามิติงว่านางสหสัสสพมะโลกานางมหาพามาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยและสสิโสทส่าเศถษาอิสระอากู ปาเจกะว่าสวัตติโนสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาลิวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตเซนเทเทวิสพพมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกนัสสะมันที ja ่ยังเอทะกนัตทะพันทัตถะลาเคนะพันธมัทุุสัมันตาปาิวาเลทะมาโวมุลจิตะโพตินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหาเสนาอเปสัยปานินาตาละมาหจะ สัลังกตาวานะเพรละวังยะถาปาวุสโกเมโกทนายันโตวสวิชุกโกตท,ทาโสปัจจุทาวติสังกุโตอัสยังวะเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตาวานะจคุมาตโต,าตาอามตะย,ยิสัทถาสาวะเกสาสเะเ,ละเนลเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาะถาภิกขโว เตจะอัตปามะกโกรุงสุตวาพุทธศาสนางวีตะลเกหิปะกามุงเนสังโลมปิอินเชยงสเพวิสิตาสังฆามาพระยาติตายัสสินโนโมทันติสหปเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติโมวดสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชาประสิทธิปสีเทวานายะปะละเมสุลาเสรษีพมาจะกอินทาจะจัตุโลกา คำพีรักขกาสมุธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธละเนธละนีอุททิอุททีนาทินาทีชัยยะชัยยะฆ้าคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนเมลูราชพลนนรชีชัยยะชัยยะคำพีรสมพีนาเคนทันาคีปีศาจจูพูตากาลีชัยยะชัยยะโทนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุข มุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาธินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะคัชคนะตตลงสุกาละผู้ชงสีหะพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุุะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทัณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะทัณีสานตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราลัญยาภาวะคเค ชัยยะชัยยะวรุณายะเขชัยยะชัยยะลักขะเสสุระผู้ชาติชาชัยยะชัยยะพัมเมนทักคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชายชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลฮโลฮลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหะโควิรุณปักโคจันทิมาลาวี อินโธจะเวนะตวเตโยจัก,กูเวโลวัลุโนปิจักอคิวายโยจักปาชุนโหกุมาโลทกตะรัตโกอทาทะสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทายโยอ,อิสิโนสาวกกาสภา,าชยะลาโมพระวันตุเตชัยะธโม,มจักสังโคจักทะสะปาโลจักชยะกลางเอเตินะชยะเตเชนะชยะโสธีพระวันตุเตเอเตินะพุทธเตชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชโยปิพุทธะสริสมโตอายังมารสาะจัปาปิมโตปรา,าชโยอุโกชยามโพธิมันเทปโมธิตาชายาตถาพัมมาคนาไมเหซีโนชโยปิพุทธะสริสมโตอายังมารสะ จัปาปิมาโตปาลาชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยยะตถาอินทคนามเหสีโนชยโยปิพุทธศาสฤษีมาโตอายังมารสะจัปาปิมาโตปาลาชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยยะตถาเทวะคนามเหสีโนชยโยปิพุทธศาสฤษีมาโตอายังมารสะจัปาปิมาโตปาลาชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยยะตถาสุปันนะคนามเหสีโนชยโยปิพุทธศาสฤษีมาโตอายังมารสะจัปาปิมาโตปาลาชโยอุโคสยาม ยามโพธิมันเถปโมทิตาชาย,ยะตถา,า,านานาคคานาไมเหสีโน,โนชายโยปีพุทธศาสริมาโตอายังมาลาสะ จป่ปาปิมปาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตะตถาสัพมาคนามเหสีนโนชยันโตโธูธยามูเลสกยานาังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยะมังคาเลอปาราชิตกปาลังเกสเสศปทวีโพคาเลอภิเศเกสัพพะพุทธานังอคับปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุบุติตังสุขนโนสุโมขโตจัสุยิฐังพัมมาัจลาิสุป,ปทัทขีนางกายะกรรมังวาจกรรมังปัทขีนางปทัทขีนางมโนกรรมังปณิทีเตปทัทขีนาปทัทขีนานิกตวานะละพันตเถปทัทขีเนเต อัฏฐลธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอโลคาสกิตาโหตะสหสเพหิตยาติพิสูนันตุโพโตเยเทวะอชสมิงธานิอธิคตาธีคายุกาสัทธาโหตุสุกิตาโหตุสัพพธาลักขันตุสัพพสัตนานักขันตุชินะสาสานังยากาจิปัฏนาเตสังสเพปูเรนตุมโนรักถายุตะกาเลปวัสตุปวัสสังวสา วาลาหากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาอะหังอดสวดธรรมะอิยามะตังสุตังเอวามีสุตังเอกลางสมัยยังพระกววาสาวัตยังวิหะะติเชตะวเนอานาคปินทิกัสสะอรามีตันตะโกพระกววาพิขุอมันเตศพิขโวติพาทันเตติเตพิกคพระกวัโต ปัจจโสสงฆาวะเอตตะทวะอุปทะวาพิฆเวตถาคตานังอนุปทะวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมะติตตาธรรมานิยมธาสเีสังฆาอนิจจตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชตวา อภิสมีตว์อจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรลติวิภาชติอุตนิกโลติสเพีสังขาราอานิจติปัฏฐาวิภิกขเวอัตถะคตานังอนุปัฏฐาตถาคตานังติตาวัสธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสเพีสังขาราทุคติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมีต okay. ิอภิสัมพุชิตว์อภิสมีตว์อจิคติ เสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาลติวิภาชติอุตตนิกโลติสัเพสังคาราทุกติอุปทวา พิกเวตถาคตานางอนุปตะวาตถาคตานางทิทาวาสาธุธรรมะทิตตาธรรมานิยามัทธาสัพเพธรรมะอนัตตาตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชตวะอภิสมตวะอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัถาเปติวิวาลติวิภาชติอุตนิกโรติสัพเพธรรมะอนัตตาอิตามวจะพควาอตตะมนาเตพิกูปะกวาโตภาษีตังอภินทุนติ บทสวดพระเทวกลตตะคาถาไปอาทิตัางนาวะคาเมยยะนปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะหินันตังอัปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัตะตฐาวิปัสสติอสังเฮลังอสังกุปังตังวิทามะนุปูหเย ผู้ใดเห็นทาเงินเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างเจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอนแคลนเขาพวงพ่อภูนาการเช่นนั้นไว้อาจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะละนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังฆารันเตนะามหาเสนะีนะมาจุนา,าเพราะการเผ้ยนต่อมัจุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปีงอโหาระมะ ตันทิตังตังเวพระเทกะัละโตติสันโตอธิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจเวขะแปลสัพเพส,สังขาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนาตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตน ของเราอาทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอนวส,สังมยามาริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานางมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นท, <ise S 1> ที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนญญยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัต,ตคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจจะรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาอเปตาวิญญาโน การปัาเสียจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขลังอีว่าปะดูด,ดังว่าต้นไม้และต้นเฟินในรัดถางหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวตัตสังขาราสังการทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทวะยะ ทำมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุญชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาิงสุจมสะมลิศเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตายังกิจิยังกิจิกุศลังกาม,มังสักเพหิพระเตหิกตังปุญญนโนอนุมโมทันตุสุนันโตพโนเยเทวะสเมิงฐานีอาคิธ,ธิคตาธีคายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุ มาตาปิตาสุภิตาหนตุทุกขาปรมลจันตุสัพเพียติกาสุภิตาหนตุทุกขาปรมลจันตุสัพเพียญติกาสุภิตาหนตุทุกขาปรมลจันตุสัพเพปิสาสัเพยาาสัเพเพตาสุภิตาหนตุทุกขาปรมลจันตุสัเพอาจาริยุปชัายะสุภิตาหนตุทุกขาปรมลจันตุสัเพนักขตาสุภิตาหนตุทุกขาปรมลจันตุสัเพเทวาสุปิตาหนตุทุกขาปรมลจันตุสัเพสัมมาสัมมตินางสัมมิชันตุโวบทสวดบูชา หลวงปู่ทวดนโมโพธิสตัตโตอาการติมายะอิติปะกวนานโมโพธิสตัตโตอาการติมายะอิติปะกวานโมโพธิสัตโตอาการติมายะอิติปะกวา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาชนีถูเปยคเลโปธิคะเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมมาธาเนนะพระวันตุภูชิตาโสถิงกะลนเตตาวิหารมันทะเลเทราจมัจานวกาจพิโวาสารามิกาทานปฏิอุปสกคา,คาคามาจะเทสานิฆามาจะอิสราสัมปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตวูปปาติกานิยานิกังธรรมาวะลังปฏิจเตสัเพปิทุกขาะกะลนตุสังขยัง ตาตุจีลังสตังธรรมโมธรรม,มัทะลาจากักบุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัตยะจักหิตยายะจักอัมเหลักขโตสตัสตมโมสัพเพปิธรรม,มจารินโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธรรม,มอริยปเวทิเตปะสันนาุหตุสัพเพปิปานินโนพุทธศาสนสามมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปะวัสตุวุติภาวายะสะตานางสม,มิทังเนตุมีทะนิงมาตาปิตาจะอันตชังนิจ,จังลักขันติ ุตกางเอวังธรรมเณรราชโนปัจชังลักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาบทสรงเทวดาทุกขปัตตาจันิทุกขพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเทปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเทวานุโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตทายะเสลังลักขันตุสัพพทาภาวะนาพิรตาหุนตุกัจฉันตุเทว ตาคาตา สุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาบัลลปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเจนะลักขันพันธมิสสะปโสสัพเพพุทธาบัลลปตตาปัจ อรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธมิสสพโสสัพพพพุทธาพระปัตปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธมิสสพโสสัพพพพุทธาพระปัตปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขันพันธมิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขันพันธมิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเนะรักขันพันธมิสพโส สพีพุทธาพระรัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเนะรักขันพันธมิสอภโสสพีพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเนะรักขันพันธมิสอภโสสพีพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรกขันพันธมิสอภโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัรพบริสัพพัิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แควค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนามอีกตั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรภสิทธิ์ปรศา,ศาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปรงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและอิตานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทำนวยผลให้เป็นสลิมงคลแก่ผู้กอบครองและบูชาทุะการเทอินสวัสดี